ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีรายการจับยาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
สี่สิบสี่ปี เสพยาบ่
ครับเมื่อวันที่
เสพอยู่
สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
น้องคนบ้านไหน
เวลาประมาณ
ละเอียด
สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์
มาไกลเด้อเคยท่านี้บ่
นครับ มื้อนี้ปกครองก็เลยออก ตรวจจับครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู
ไปให้เมา
นายสุวิทย์จันหวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพี่น้อง พร้อมด้วยกับนายอนุพงษ์คำภูแก้วครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วการ นายพิสิทธิ์ชัยครับอภัยปิยกุลครับปลัดจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าเมืองหนองบัวลำภูครับนายนิติปกรณ์แสงสุวรรณนายอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับได้จับ ครับแล้วก็ป้องกันก็ได้ก็คือนายอนุชาครับผู้เปี่ยมศักดิ์ครับปลัดอำเภอพร้อมด้วยกำลังอสเฮานี่ล่ะครับ ได้เข้าไปจับยาครับ ได้ก็คือได้ผู้ต้องหานำครับได้ยามาเจ็ดร้อยสิบสองเม็ดครับ คือนายสิทธิชัยหรือชื่อเล่นว่าหลงครับอายุสี่สิบสามปีเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้จับเข้า ห้องขังไป ที่เรียบร้อยแล้วครับก็ส่งกองพิสูจน์หลักฐานอิหยังเรียบร้อยตรวจขี้ตรวจเยี่ยวแล้วก็ ส่งตำเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเด้อครับพี่น้อง นี่ก็คือผลงานของอ่าปกครองเมืองหนองบัวลำภูเด้อครับ ก็พิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังก็ได้เจ้าหน้าที่เพิ่นเอาจริงเอาจังเด้อตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด ก็มีรายงานเว้าแค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ